มาคุณวี
คุณใส่หมวกอะไรอยู่
ผมใส่หมวกทหารครับ ตัวนี้เป็นหมวกลายทหาร <laughs> รุ่นค่อนข้างหายาก ถ้าคุณอยากได้แล้วก็เอ้ย นั่งได้ปะอ้าวไหนคันหนึ่งอะอ๋อ <laughs> ปาดรถมอเตอร์ไซค์กูด้วย มึงจำไว้นะมึงจำไว้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป
วัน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  วัน
อุ้ยเกือบไปดีนะมันกระโดดขึ้นทัน <laughs> กูไม่อยากได้ขึ้นชื่อว่าเฟรลี่ไฟนะเว้ยเฮ้ยอย่าไปกลัว เออ มอไซค์อยู่ไหนวะ
มีคนตกรถว่ะ มาไม่ทัน มาไม่ทันรอบรถเหรอวะ
กูนึกว่าเราเล่นเกมมอไซค์อยู่ วู้ แม่งมันว่ะ คาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์ เฮ้ย เอาดิเอาดิ มาดิครับมาดิครับ
มันยิงอ่อนเนาะไม่ยิงไม่โดนเลย
เออโอ๊ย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 เออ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  วู้
ยิงมาจากไหนวะ
กูก็ไม่รู้
ดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งกระหายน้ำแล้วค่อยไปต่อ
อันนี้จะไปต่อ
ไปต่อไปต่อเราอยู่นอกวงไง
เออว่ะ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงรอด้วยรอด้วย
เจอคนเจอคน
วู้ โอ้โหเออเหี้ยเลยเลยเออตีลังกา โคตรปั่นเลยว่ะเอาไอ้เหี้ยนั่งซ้อนท้ายแบบเหี้ยอะไร
เดี๋ยวก็ล่วงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมะม่วงก็ล่วงได้ ไหนว่ากันไหมชิบหายแล้ว
ข้างบนข้างบน
แอมมึงล้มอ่ะ
ไฟค่อยแน่ค่อยถือยิ่ง
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังแตก สนุกทีมกันนะ
ไม่น่าหยุดรถเลย
โอ้ยระเบิดซ้ำอีก
เฮ้ยเราลองเล่นแบบ Challenger แบบเก็บตะปืนในนี้ไหมที่มันเป็นปืนระเบิดอะ
ได้ดิ RPG อะนะ
ถ้าไม่เจอห้ามใช้อาวุธปืนอย่างอื่นนอกจากพวกกระทะหรือว่ามีด
ได้เด้ครับ อุ้ยมันต่อยกูเพื่อนแอปมันต่อยกูโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้นี่แม่งคนไอ้นี่แม่งคนว่ะ
จริงไหมเนี่ยถ้าอย่างนั้น
เจอคนสองคนแล้วที่เหลือแม่งบอทไอ้พวกยืนเฉยๆไอ้บอทไอ้คนที่วิ่งอยู่กับคน เราต้องเนียนกาย
นี่ไงเนียนไง
เราต้องนิ่งทำให้เขารู้ว่าเราเป็นบอท
ปัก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 ปั เอาละสหาย
ลงนะ
ที่ที่เราจะไปคือเกาะกะโหลก
กะโหลกแตก
โอ้ไปไกลจังวะ
ที่นี่คือที่ที่เราจะลง
ไปนอนแล้วไอ้เหี้ยถ้ามึงจะมาขนาดเนี้ยนะ เดี๋ยวกูนับถึง3แล้วโดด
จริงๆนายออกเสียงผิดนะ จริงๆมันไม่ได้ออกเสียงว่า Mark นะมันต้องออกเสียงว่า Marks
บอกทำไม daddy กับ mommy มึงอยู่ที่ United States ไงไอ้สัส มึงดูหนังพี่มากเกินไป เนี่ยแล้วไม่ถึงด้วย
ถึง
ลงนี่ปะเนี่ย
นู่นดินู่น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 
โอ้ไกลไปกูไม่ถึงครับ กูแวะก่อนแล้วกันแวะปั๊มก่อน
โยกก็ได้วะ
แวะปั๊มเยี่ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ยห้ามใช้ปืนไงโธ่อะไรวะ
เออลืมออกก็ได้วะอย่าเห็นว่ากูจับอย่าให้กูเห็นว่าจับปืนไอ้สัตว์
<laughs> โอ้ยกู drop แล้วกู drop แล้วกู drop แล้ว
ไอ้สัตว์ ให้กูเห็นอีกนะ
มีมีด
เยอะมึง โอ้ยเจ็บนะ มันแรงกว่าหมัดอีกแล้วนะ ไอ้แอปโอ้ย โอ้ ได้อย่างงี้ใช่ไหมแต่ได้กระโดดกัน ยังไม่มีอาวุธให้กูเลย กูก็ต้องมาหิวใหม่สัตว์เอ้ย
อุ้ยคา
ขาที่ดิถ้าไม่ใช่ล็อกเก็ตถ้าไม่ใช่ล็อกเก็ตก็ไม่ห้ามใช้เว้ย
เฮ้ยล็อกเก็ตกูอยู่ไหนเนี่ย
mission เก็บยาไปด้วยนะมันต้องใช้
ต้องใช้เยอะ
มันต้องใช้ในการวิ่งอีกมือเปล่าก็สาวได้ครับจังหวะเนี้ย ไม่มีหรือว่าตรงเนี้ยไปที่อื่นไหม
ไป
ถ้ามีมอไซค์ก็ไม่มอ
มีพวก ระเบิดควัน
ไซค์ก็มอไซค์ไปนะเฮียปั่นดีมา
ระเบิดควันปะวะ
เออไปด้วยต้องใช้
เนี่ยระเบิดแฟลกเข้าไปเยอะ
เออมึงมีอาวุธอ่ะมึงนำเลย เดี๋ยวกูจะหวดหน้าเดี๋ยวก่อน
สภาพกูตอนนี้มีก็เหมือนไม่มี เปรียบเทียบกับคนอื่นแต่ถ้าเปรียบเทียบกับกูยังมีไอ้นี่อยู่กูยังนำอยู่
อ้าว มึงไม่เคยดูหนังเหรอไม่ใช่ที่เขาฟันยิงมาแล้วมึงก็ฟันด้วยฟันแบบฟันกระสุนแบบขาดครึ่งอะไรเงี้ยฟ้องเฟงฟ้องเฟงฟ้องเฟง
โอ้ย รักกันไว้ รักกันไว้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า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 โอ๊ยผิดแล้วครับผิดแล้วครับโอ๊ยโอ๊ยอย่า ไม่นะ อะไรกันต่อกันอย่าอย่า กูจะเก็บยาเฉย เดี๋ยวยากูจะ
ไอ้เหี้ยปืนถือปืน
ทิ้งปืนกูจะทิ้งปืนมึงออกกันดิมึงถอยกันดิกูจะทิ้งปืน แหม
ถือปืนเหรอ
มึงออกกันเอากูถ้ากูหยุดมึงก็ฟันกูดิ
มึงกล้าทิ้ง
โอ๊ยเจ้าครึ่งเลย เดี๋ยวกูเจอแล้ว
ถือปืนเหรอ
โอ๊ย ก็กูจะทิ้งกูทิ้งมึงก็ฟันกูอยู่ดี
มึงกดแท็บตอนวิ่งได้
โอ้ยนี่ไงกูว่าแล้ว พี่แอปอีเวน แอป โอ้ย กูเหนื่อย <laughs> ไม่เคยเล่นเกมแล้วรู้สึกเหนื่อยมาก่อนเลย
เนี่ยถ้ามึงไม่ถอยกูตั้งแต่แรกนะ เหตุการณ์นานๆแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
มึงไม่ปล่อยให้กูทิ้งปืนแต่แรกนะ เอาไหม mission ยังไม่
มันไม่ได้
complete
ไอ้เหี้ยตอนนั้นกูถือปืนนิดเดียวเหี้ยแม่งต่อยกูไม่ยั้ง ถ้ามึงมีมีดมึงคงฟันกูตายไปแล้ว
ฟันแล้วกูก็ชุบไง
มัน กูก็จะชุบไงแต่มันมีกองก่อน
หมายถึงไก่ไข่ควายเหรอ
ปล่อยให้กูกินหญ้าจนอิ่มก่อนไม่ได้ก่อนไว้ ลงไว้ ลงไหนวะ
มารอบนี้กูเอง mission rocket launcher นะเว้ย
แถวไหน drop เยอะๆหน่อยวะ
ลงเลยลงเลย ยาวๆยาวๆยาวๆแต่ไม่มีใครมายังไม่มีใครมานี่แหละที่ที่มันมีพื้นที่บ้านเยอะๆนั่นแหละน่าจะมีสักกระบอกสองกระบอก
เออ น่าจะได้สักคิวสองคิว
<laughs> สองคิวนี่คือเรากับมัน <laughs> บึ้มไปด้วยกัน
สองคิวนี่คือมึงกับกูนี่แหละ
<laughs> ผีชีพว่ะ
เสียซีบเสียสัตว์ เฮ้ยเจอว่ะ
เฮ้ยจริงว่ะ
มึงเก็บปืนเหรอมึงเก็บปืนเหรอ
เก็บไปนั่นเก็บไปน้ำอัดลม
อย่านะระยะประชิดกูไม่มีพลาดนะ
<laughs> ไม่มึงก็กูนั่นแหละ แอปนี้มีหมวก กูว่าเราต้องใช้อยู่
กูไม่ต้องการหมวก
กูเป็นแพทย์สนามเดียวนะเก็บแต่ยา เจอแล้ว
ไอ้เหี้ยที่อย่างนี้แม่งเจอแต่สันใน
มากูได้ RPG แล้วโอ้ยเชี่ยสองอันเลย เหี้ยแม่งใหญ่ขวางตัวใช่ไหม
ไป ถ้าคนละสองอันนี้ก็แม่ง ได้สี่ตัวแน่ๆแล้วได้สี่ตัวแน่ๆแล้ว
คอมพิวต์แล้ว ไม่มันอาจจะแบบอยู่มันอาจจะอยู่กันเป็นฝูงก็ได้นะเว้ยแล้วแบบว่าเรายิงทีมมันตาย8อะไรเงี้ยทีม8น่าจะมาทีม8แล้วอยู่ด้วยกันก็ได้
แต่พอหลัง
<laughs> ทำไมวะ เป็นกูนะกูเจอเกาะหลายอันนี่กูใส่เต็มตัวหมดอ่ะ
ใส่ไปทำไมให้หนักวะ
มึงเห็นข้างหลังกูไหมล่ะ <laughs> ลกชิบหายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยืนนิ่งๆแป๊บนึงมึงยืนนิ่งๆแป๊บนึง ทำไมมันเด็กอย่างนั้นวะ
ตัวอี แล้วมัน <coughs> ไม่เหมือนติดกระเป๋าอ่ะมันเหมือนเอา RPG ติดกาวข้างหลัง
มันปลายกระบอกเตะไอ้ตรงปลายลูกกระสุนปืนอ่ะมันอยู่ตรงไหล่มึงเลยอ่ะสองข้างเลย
ก็อยู่ตรงไหล่ไง
เออแล้วปลายแม่งชี้เลยไปเลยอ่ะเลยหัวไปเลยอ่ะมันไม่เหมือนของกูอารมณ์ประมาณแบบใส่หมวกแล้วมีหนวดอะไรรัดตรงหมวกกันน็อกแบบสูงขึ้นไป
เอาละ แอปอีกอันอีกไออันนึงเจอแล้วอันที่สอง RPG
เออเดี๋ยวไปเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ใช้อะไรสัตว์
เอาวะ
<laughs> มึงเข้ามา ตัวนี้เป็นของกูไหน Give me one shot give me one shot bro
Come with me come with me
Come with me now
นายอยู่ไหน
เบลโลเบลโล
วิ่งหา
ใสใสใสโอ้ย ไหนวะ <laughs> มึงเปิดฉากกูแล้ว โอ้ยเหี้ยล้มล้มคน อัพอัพอัพแตก <laughs>
มึงไม่ยิงอ่ะ
มันเน็ตมันขึ้นเน็ตแหลกอะ
เนี่ยเน็ตแหลก มึงไม่ต้องมาค้นศพจากพวกกูสองไอ้เหี้ยอะไรให้พวกมึงหรอก
มึงตายแล้วเหรอ
เออกูก็ตายเพราะมึงไง
ผมเป็นทีม 4ด้วยแม่งเอ้ยเสียดายว่ะ